ลงมาข้างล่างได้หรอพ่อ
โอ้ยมันยังไงไม่ได้จูดนะ
โอ้ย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 หอดแล้วหอดแล้วพี่น้องมาลุกมา ฮะนี่ล่ะแล้วนี่ล่ะแล้วนี่ล่ะฮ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 ะ ฮะฮะฮะ อย่าลูก
เรียนไห้บ่ ก็เรียนไห้สิเผา
ใครสิเผาเฮียน เอาคือมาคนใส่อ้าย
ไอ้กายวันสิเผาเฮียนโอ้
คือบ่มาคนใส่อ้าย
เขา
เบิ่งทรงผมมาเด้อเนี่ย
คืออินดี้แท้
บ่ได้เอาเนี่ยมาซ่อนนั่นมาเนี่ย
บ่มีรับเลยรับอ้ายตัว
I'm sorry I am forget
ยืนไฟอยู่ เนาะแม่
my eye
ว้ามีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งยำเมืองนี่น่ะ
เออเออ
โอ้เด้อ
มาซ่อน
อย่า
อันไหนมาจากเกาหลีบ่
I'm sorry. Never never mind for you.
พ่อ อันเสื้อผ้าอังยาที่ซักแล้วอยู่ในถังท้ายรถ
อ่า
อ่ามีคนสาขาใส่ดี
จังว่าแต่ว่าวาสนาเพิ่นมีคนซักผ้าให้ใส่เป็นหยังคือบ่ใส่ผ้าผ้าใส่เอง
My brother, I I am
ดีแต่ว่าน้ำยังอาบเองอยู่ค่ะแม่น้ำอันนั้นก็บ่ได้สิอาบให้ก็บ่จัก
joking. Uh, uh,
แล้วเบิ่งฮ้อนสิตายแล้วเบิ่งใส่เสื้อเนี่ยโอ
oh, I forget.
้ เอาขึ้นไป
I only joking. You never mind.
Thank you.
Thank you.
You say thank you for your water.
Thank you very much.
เออ
Thank you เชิญ
เออ
วันนี้คุณดื่มกาแฟกี่ซองแล้วเนี่ย
อ่า
ทำไมคุณ
only หนึ่งโอ่งแดง
วอวอมากมากแบบนี้กินกาแฟ
หนึ่งองค์แดง
ดองกาแฟใช่ไหม
ดอง
Yes, sir.
คุณกำลังดองกาแฟใช่ไหมนี่
ผู้อ้ายก็ได้ดองกาแฟ
Only เอ่อ one โอ่งแดง
ลักษณะอย่างนี้คือดองกาแฟนี่งึกงึกงักงึกงักเนี่ย
ฝรั่งกับหยังเว้ากันผู้หนึงดองผู้หนึงบอกอังกฤษผู้หนึงดองว่าซั่น
Yes
ไปไปก็ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเนาะ
เอาเสื้อออก
อ่า
ถอดเสื้อออก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันกำลังเข้ามาเขา
บ่เอ้บอกว่าถอดเสื้อแขนยาวน่ะออกไอ้ฮ้อนแทน
โอ้ค่อยลืม บอกค่อยไปเดินแบบมา
อืม ตีเดินแบบ
ไปจังนั่งแบบอาหารอึงตี
เกีย <laughs> แคทวอล์กได้
อ่าแคทวอล์กเอ่อเซมากุเตะ
โอเค
Never mind for me.
เออเอาไปเก็บเอาไปเก็บแล้วมากินข้าว ช่วงร้อนอังยาอาบน้ำทำหน้าที่ทุกครั้งที่มา ต้องมีข้าวมาฝากลูกๆลูกๆขึ้นมาในในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เพิ่นเห็นรถพี่ตุ้มกับพี่ไก่มาเพิ่นสิมาหาโลดดอก วันนี้มีเข็มไอ้มียามาฉีดด้วยนะต้องบอกให้เจ้าของเพิ่นจับไปให้พ่อ วัคซีนไม่ใช่วัคซีนพิษสุนัขบ้ากับเห็บหมัดพ่อให้เลเดียไอ้ด้วย เลเดีย
แย่งน้องทำไมข้าวตั้งเยอะแยะ
มือด่างด่างอันนี้หมาของอังย่า มันก็ไข้แน่ละตัวนี่ ไอ้ด่างนะว่าเป็นเฮียนเอายาไม่กิน
พูดเดินในห้องนะท่านได้เข้าไปนะ เมื่อนั่นบักอะไรไว้ในปลาลองกองน้ำฝาปีบอกให้มันหนีเนาะ บักตุ้ยไปอาบน้ำแล้วยายมีชมพู่บอลละเอิญมาก็เลยว่าอยู่ในกล่อง ฝาปิดเด้อมันก็เลย มือรุ่นบักตุ้ยไปมาอาบแล้วไปแล้วก็เห็นอยู่มือรุ่นมาก็เห็นครับขวดแชมพูนะ ในห้องน้ำนะ ค่อยบัสบูแล้วสูนะค่อยข้านถามหา หาแล้วก็เห็นนะ
หาข้าวสู้ยายกิน เดี๋ยวอันนี้ก่อน
ดัง
เอายายกินกับพี่น้องหมกฮวกหนึ่งปลาแกงหน่อไม้ กับแกงหน่อไม้ส้มยายมีแต่หน่อไม้กับหน่อไม้ อืม เอาไปสิล้างมือก่อน ยายกินข้าวบ่บัดนี้มื้อนี้มื้อนี้บ่มีแนวซอป่ะยาย มื้อนี้ของหายอีกบ่
แชมพูได้บ่เห็นนางบอกอยู่นี่
อ๋อแชมพูกันไม่อยากปรับผ้านุ่มอันนี้ยังทุกอย่างที่หันเบิดเป็นห่ออยู่
นี่แหละ
ซึ่งห้องนางพุ่นล่ะ กะท้าขาเจอได้เที่ยวก่อนแหม
เออเรา บ่ได้ใช้บ่ค่อยใช้
อืม
แล้วสบู่สูย้ำเลยนะ
ถ้าเราไปสองสิมันหายเลา
อืม
หายเลา
บ่ยายเอาเอามาให้ยายอีกยายไปเสี่ยงไว้มันก็นำไปตอกเอามาอีก
เบิ่งอันมื้อนั้นมื้อนั้นมาม่าเขาเจ้าเอามาให้ เราได้กินกล่องเดียว
แต่เห็นบ่หนูเพิ่งว่าอยู่
อือเห็น
หนูว่า
เสียหมด
ความคิดจุงน่ะใครเสี่ยวหยังมาให้ต้องเอามาให้ตอนที่อังยาบ่เห็นนำ เพราะคันอังยาเห็นนำมันสิจ้องไว้เด้
แม่นอยู่มื้อนั้นมันเห็นเดะมื้อนั้น
เออมันเห็นเด้ มันสิจ้องไว้เด้ว่าเออมื้อนี้มีนั่นนะมื้อนี้มันก็จ้อง
อันเขาเจ้าถือใจซื้อเขาเจ้าเก่าให้มันลังคนน่ะ
บ่แม่นอัดอ่อนน่ะต้อง
แต่ลงบ่ให้มันเด้
แต่อาดอนต้องบอกเพิ่นว่ายามเจ้าสิเอาหยังมาให้ข้อยหั้นเจ้าต้องเอามาให้ยามอัน
จนผู้จักแล้ว แต่ลงเพิ่นผู้จักแล้วตั้งแต่สมัยตะกี้เพิ่นเอามาให้เพิ่นใส่ถุงเสียไว้ให้เขาจัดเขานวดคนอยู่เพิ่นใส่ถุงเสียอันนี้อันนี้อันนี้
อืม อืม
ยายจ๋าคือกัน
อืม
อันมันสิบ่ได้มันสิบ่ได้กินมันสิเห็นเพิ่นสิว่าสิ
ว่าซั่นบ่ได้บ่ได้กินดอกมันเห็นแล้วมันก็จ้องล่ะ
แม่น ถ้า
ให้แล้วมันเสียงเอามันบ่กินมันก็
ตัวถ้าโตมาสิมัน
อืม
เสียง
โตมาสิบ่อาบน้ำ
อืม
ไปทางมากินข้าวฮ้อน
มันทำใจแล้วมันเห็นหน้าจุ่มมันต้องหูทำใจแล้วว่ากูต้องไปอาบน้ำ <laughs> แซ่บบ่ยาย
แล้วมันสิมีแรงตั่ว
แซ่บ
อือ
เพิ่นหิวข้าว
เราบ่ได้
หิวข้าวมาฮอดอังยาเพิ่นนึ่งข้าว
เรากินข้าวอันนั้น เรากินข้าวเย็น มื้อเช้าข้าวเย็นมาเรากิน
อืม
ข้าวเย็นแต่ว่านี่
เออ แต่มื้อวานนี้
อืม
ดิบ
เพิ่นนั่งกินข้าวผู้เดียวเพิ่นเอิ้นหยังกว่ายายดอนเอิ้นหยังก่อเอิ้นเอาขวัญเจ้าของได้กินหมกฮวกติ
อืม
บ่ได้กินโดนแล้วแม่นบ่
หลายปีแล้ว
อืม เห็นหมกฮวกคิดพ้อยายดอนเลย ยายทองบ่อยู่ยายทองไปอเมริกาแล้ว
มื้อเช้าว่ากินลูกชิ้นผลไม้กับลูก
อืมมื้อเช้า
ไม้ละห้าบาท
ปีหนึ่งอยู่นี่แหละไอ้ดาวซื้อมาหมกให้กินขีดละเจ้าหาเลยบอกมันว่าดาวอย่าซื้ออีกมันแพง
อืม <laughs> มื้อเช้าถามว่ากินข้าวกับหยังกินกับหยังก็ยายมื้อเช้าเนี่ยบอก เอฟ ซี ฟังดูมื้อเช้ากินข้าวกับหยังกับอังยา
อัน ปิ้งลูกชิ้น
อันเพิ่นว่า
ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลา
เออเพิ่นว่ามื้อละห้าบาทซื้อมาสองไม้ผลไม้กับอังยา
คนละไม้
เออ
ไม้ละสามลูกบ่
กินกับข้าวว่าซั่นข้าวกับข้าวเย็นอังยาบ่อุ่นข้าวให้
วันหนึ่งเขาให้
บ่นึ่งข้าวให้
เขาเย็นแต่ว่าเนี่ย
เออก็กินไปซั่นล่ะติ มันหิวเด้เนาะยาย ประทังชีวิตไปก่อนติ
บ่กินกันเมียเห็นเด้เมียท้อง
อืม เอาบัดอันข้ามีกินหลายๆว่าแต่ว่าปลานั่นเสี่ยงใส่มือให้เพิ่นแล้วเดี๋ยวมันสิเสี่ยงไปไว้กินมื้อแลง บ่ซั้นบ่ได้กินไว้ในตู้เย็นเอ๊ยตู้ข้าวบ่ได้กิน
เอาไว้ไปเอามีหยังเสียงไผเสียงมัน
<laughs> เออพี่ไก่กินไหม ให้อังยาไปซื้อน้ำโค้กอยู่ พี่ไก่กินแหนมเนือง
แต่ลงแต่ลงอันนั้นกินมาให้เพิ่นบ่อยมันเห็นเด้
มีราดหน้า
เมื่อนั้นเพิ่นมาม่าไม่หกกล่องเขาก็ได้กินกล่องเดียวมันยังเสียง
แซ่บบ่พี่ไก่
เอ้ยน้องแซ่บครับ
เอาไปเสียงอีกเด้
<laughs> ทางยาซื้อโค้กอยู่
เดี๋ยวเรากินมาก่อนเพิ่น
จ้า
แต่ลงเอามาม่ามาให้หกกล่องแพ็คหนึ่ง
ก่อนยาย
อ่าเห็นอยู่มื้อนั้นน่ะ
เขาท่านได้กิน ท่านได้กินกล่องเดียว มื้อรุ่นถามหาบ่มีซ้ำ
เอออยู่ในห้องเพิ่นนั่นล่ะเดี๋ยวจะไปหาให้
ถามหามันบ่เห็นบ่ลูกบ่มีบ่จัก
อืม
มันสิว่าบ่เห็นบ่ลูก
เก็บดีดี
อืม
แล้วเก็บยังก็เราก็อยาก
ช่วงอังยาบ่อยู่ช่วงนี้เป็นระยะเอ่อเป็นช่วงเอ่อเผาค่ะบ่แม่นเผาเอาเรื่องจริง เดี๋ยวเดี๋ยวจุ่มกินข้าวแล้วจุ่มจะขึ้นไปหาให้มันก็สิเสี่ยงในห้องมันล่ะ คันบ่ต้มกินเองเบิดล่ะ
มันบ่ถือกินนะคันว่ามันกินก็ได้
อ๋อเพิ่นว่าบ่ถือกินไม่ได้กิน
มันต้องถือกินมันต้มดิ
อืม เดี๋ยวสิไปเอาหยังเกาะเอามาม่ากับแชมพูสระผมมื้อนี้ต้องการตัวนี้
อืม
ยายว่าแชมพูสระผมก็หาย
แชมพูหันบักตุ้ยถามหายายเสียงไว้นั่นเลยบอกบักตุ้ยมาเอิ้นมาแต่ห้องน้ำ
อืม
อยู่ในหันในนี่ที่
มันเลยรู้
วันนี้บักตุ้ยเลยเอาวางไว้นอกบอกไว้คือเก่าให้ยาย
อืม
นี่ไปเอาไปเสียงต่อ
อืมบ่เป็นหยังเดี๋ยวขึ้นไปหาให้
มันบ่เห็นไหมแต่ว่ามันเสียงตัว
อืมให้กินข้าวก่อน กินข้าวเดี๋ยวไปหาให้
ถูกต้องครับ
กินก๋วยเตี๋ยวมันสิอุ่นคือบ่เทใส่หม้อโลดล่ะ
โอ้
เออมันจะได้อุ่นร้อนๆแหม
I'm sorry I am forget
อืม เอ้ยซักมาให้ใส่เลยเนาะ
ใส่เลยโซ่โซ่ของหอม
หอมเออ หอมบ่ หอมบ่แบบพนุ่ม
บอกใครเนี่ยหรอก
เอออยากให้มันหอมสิสภาเจ้าของก็ซักเองซักแล้วก็เออ
ไอ้เลยเนี่ย เขาบอกแล้ว
แต่ว่าแล้วไปไปซื้อโคกมาพี่น้องให้ไปซื้อโคกมา
เมียไปเลิศหากับมาหม้องใดนี่
โอ๊ยหรือว่าฮอดเพิ่นจะบ่รู้จักดอก
เพิ่นเหมือนเพิ่นออกไปข้างนอกไหมพี่จุ๋ม
อืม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 
ดูจะน้ำดอก
ฮะ
เอ้ยบ่รู้จักนำ
ดูจากน้ำดอก
รับ
บ่แม่น
อายอายแล้วสิประเคนแหม
ถวายแล้วถวายโอเคถวาย
แม่นถวายเพลบ่
เออถวาย
อะไรจะว่าหาบริปโส
จุง
ถวายบ้านแล้วจะฟังให้พ่อนนะ
เออ
เอาให้พ่อนนะ ให้พ่อนได้ไหมเนาะ
อายถาขอให้สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็แบ่งบางทางนี้บ้าง
อืมเป็น
อืมเอาเอากินไป
กินเอากินตัวอย่าง
อืม
เนี่ยเพิ่นมัก เอาคือเฮียซั่นแหม ยังเฮียล่ะบ่หมูบ่เฮีย
บ่ได้พักสลัดเลย
ไปส่งสันเลยเนาะมือเลยเนาะ
เด้ อืม
มาให้ดูกาแฟโอ๊ย
หืม
ไม่ได้ดบกาแฟ
แม่นบ่ แม่นมันกินหลายคนบ่เมื่อสัน
บ่ สั้นสูและไอ้ไก่
อืม
ก็จักอาญาบ่มีสั้นถอย
เป็นแล้ว
สั้นสู
เราจะสู่แห้งไร
<laughs> น่ารักคง
สูตร
ส่งพวกหนูก็
ตู้สูตรเที่ยนึงกระเด็นเลย
อันนี้น้อย บ่แม่นน้ำลายละไอ้ไก่เอิ้นน้ำนัว เข้าใจ
เออสั่นอีหลีเด้อเนี่ยอังยาเธอ
นั่นเหรอ
มันบ่
อืม เสื้อผ้าก็ซักไม่ใส่เอ้ยซักมาให้ใส่เลยได้อเนี่ย
ใส่เลยแล้ว
อืมซักมันหอมอยู่แม่นบ่
จังหน่อยผู้สาวบ้านนี้สิบ่มัก
อืม
แต่สวดมากกอก
ตัดสวนหมอกวากห้ามวินาทีอีกอีกหนึ่งนาทีนี่ห้ามเว้าได้หลังจากที่เอาเข้าปากเว้าบ่ได้เลย
เด้อพ่อแม่พี่น้องเลย กินข้าวกินเมี่ยงกินก๋วยเตี๋ยวน้ำมันยา
เออ
น้ำพริกไก่
เออพี่ไก่แซ่บหลายเป็นอย่างโดนเที่ยกิน
กินโดนกินเที่ยว
โดนกินเที่ยโดนเที่ยกิน
นี่ดอกต้องยากเลยนะนี่ยังมวนแต่หัวแต่นัวกันนี่ละ ตามภาษาอีสานบ้านเฮา
อันยากก็โดนๆพ่อเด้อพี่น้อง
พ่อหยัง
เมียงกับก๋วยเตี๋ยว
<laughs> บ่ไปมาเที่ยวก่อนกับพาไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
ปกติได้กินแต่ต้มอึ่งกับหมกฮวก
เออมีหมกฮวกไปขอยายไป
อืม
ยายมีหมกฮวกกินบ่
ได้กันโดนแล้วกินเชื่อเลยได้
No
ยายเอิ้นขวัญนี่ว่าเพิ่นบ่ได้กินโดนหรอ
No มันบ่เป็นเว้าเล่นซื่อๆ
หมกฮวก เตี๋ยวหมูแต่ โอ้ยเส้นเพิ่นก็ได้ มาลุ้นกันว่าก๋วยเตี๋ยวนี่อีกสิบนาทีสิเบิดบ่
ถ้าจะปล่อยยังมาเปิด
<laughs> ข้าแต่ฝอย
เฮ้ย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 
เออ
ผู้ใดบอกสร้างกี่โมก
กินได้กินเมียงน้ำเด้ได้อิ่มเมียงน้ำเด้เมียงหลายคำ
โอ้เพิ่นอิ่มเมียงมันกินเมียงนำแหน่กินก๋วยเตี๋ยวแหน่
นี่เมียงมาตัดกำลังเด้
สกัดดาวรุ่งว่าติเมียงมาสกัดดาวรุ่งก๋วยเตี๋ยวบ่อายะ เพิ่นเผ็ดซะแล้วเพิ่น
บ่เผ็ด
เว้อได้ขี้มูกขี้มูกขี้ตา กึดกึดอยู่ว่าบ่เผ็ด คนหยังกินเผ็ดเก่ง
ว่ามันสิขี้เดียดอะไรพี่จุ๋มทั้งขี้หมูกจ้ะ
กินบ่กิน
ไม่ใช่น้ำเลยจ้ะ
พักผ่อนตามอัธยาศัย
หอดใจแล้วเนาะป่านเนาะ
ยายเฮ็ดหยัง ลกหญ้าติ
อืม
เพิ่นนั่งลกหญ้า
ดึงหญ้าออกเสียเล็กเสียน้อย
ค้ำค้ำดีๆ เสาอยู่ซ้ายมือ อืม พู้นน่ะผู้ลางคน
ไปหอดใจแล้วย้ายท้องมาป่าน
ทำอะไรคะทำเฮ็ดเวียกเหรอคะ
หอดที่
Yes sir.
เพิ่นล้างเอื้อยเก็บลงมาไปเปิดตู้เย็นเอาน้ำมันอันหนอนเน่าอยู่ เอื้อยเลยลงมาแช่เพิ่นเลยสิได้ล้าง
Hi.
อังญ่าคนสวยคนขยัน ล้างถ้วยนี่สู้ตาย พักผ่อนตามอัธยาศัยนะจ๊ะ
หน้ากำแพงหำ
เอิ้นกระจ้าง
อืม
แดงใจไว้
ยายบอกว่าเอิ้นกระจ้างเขาจอเขาเอิ้นอย่างกระจ้างเขาห้องก็ต้องสมบ้านเด้รถล้มแล้วก็ไปหาหมอก็
<laughs> ภาษามานวดไขขาซื่อๆก็ได้ขึ้นไปหวีผม
เลยป่วยตายจ้ะ เลยไปได้นะ